ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบียร์น้อยซอยตันครับผม วันนี้มาพบมาเจอกับ พ่อไม้ครับผม ดันดิน ไม่ใช่ดันลูกรังครับผม นี่ครับระดับปรมาจารย์ครับ ได้หมดทุกรถครับ ทางแมคโคร รถไถรถดำครับ นี่ครับมาดูฝีมือครับ นี่ครับ ครับเจ้ายันม่า50แรง หรือเปล่านะ น่าจะใช่นะครับ อีสานด้วยภาษากลางด้วยนะครับ ต้องขอไป ท่านผู้ชมด้วยนะครับผม นี่ก็เวลาช่วงเย็นๆครับบรรยากาศกำลังดีครับ นี่ครับหัวลาก เก็บงานครับ นี่ครับ เย็นๆค่อยๆไปครับ เดี๋ยวไปดู ตัดไปเบิ้งหัวลากถอยครับ เนี่ยถอยเอาถอยลงนะครับ โอ้ ดำได้ปะครับ ดำได้นะครับดูครับ โอ้สุดจัดครับ โอ้ยดำได้ครับเปิด PTO ปุ๊บ ครับ โอ้ย สุดจัดครับ โอ้หัวลากดำได้ครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวจะเคลื่อนรถออกนะครับนะ เป็นไงครับดู กันครับ โอ้ยสุดจัดครับผม โอ้ยมาแก้ดินกันเลยนะ เอาดำลงครับเอาดำลงนี่ โอ้สุดจัดครับ เดี๋ยวดูหัวลากก่อนครับ <laughs> โอ้สุดจัดครับ ฝีมือคนไทยเราครับ โอ้บ้านผมไม่ค่อยมีนะครับแบบนี้ นี่ครับโอ้สุดยอดครับ นะกลับไปดูยันม่าเราต่อครับ ใกล้จะจบแล้วครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ลาเพียงผู้ชมเพียงเท่านี้ครับฝากติดตามนะครับ ผิดพลาด ประการใดไม่ว่าจะเป็นด้วยวาจาหรือว่าถ้อยคำใดก็แล้วแต่นะครับผมก็กราบขออภัยมาณที่นี้ครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากติดตามกดไลค์ให้เบียร์น้อยด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ